สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา พาชม นะครับไร่มาแลนเดอร์ของคุณพ่อเรานะครับ ตอนนี้เรามีป้ายแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เขียนชื่อนะ ไร่มาแลนเดอร์ของเรานะครับอันนี้เราถ่ายในช่วงหน้าแล้งนะครับเดือนเมษายนนะครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่าโคกหนองนาเนี่ยจะรอดไหมนะครับในช่วงเดือนเมษาในฤดูแล้ง ของภาคอีสานนะครับ คุณพ่อนะครับ ครับก็ต้อง บอกว่าโคกหนองนาของเรานะครับก็ทำมาแล้วจะเข้าปีที่2นะครับมิถุนายนนี้ก็ครบ2ปีนะครับ เป็น บรรยากาศ ของ โคกหนองนานะครับ ในช่วงตัวที่เป็นคันนาเดินนะครับคุณพ่อก็จะปลูกตะไคร้ ไว้นะครับนี่ก็เป็นต้นยางนาครับเพิ่งปลูกนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นด้านบนโคกนะครับก็จะปลูกขี้เหล็กนะครับตอนนี้ก็ ขี้เหล็กก็เริ่มมีดอกแล้วนะ นี่ ดอกขี้เหล็กนะครับ ปลอดสารพิษแน่นอนนะครับเพราะว่า เราปลูกเอง ด้านบนก็จะเป็นปลูกกล้วยนะครับแล้วก็ปลูก ฝรั่งนะครับเราก็มีตัวระบบน้ำไว้รดนะครับก็เป็น ระบบง่ายๆนะครับ ก็จะมี ใช้ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็ จะเป็น ลงมาที่สระด้านหลังนะครับ ก็ รู้สึกว่าปีนี้จะแรงมากนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย จุดนี้เนี่ยนะครับหน้าฝนเนี่ยคือเต็มเกือบเต็มสระนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือเหลืออยู่ น้อยแล้วนะครับ จุดนี้เนี่ย นะครับลึกประมาณ4 เมตรนะครับ รู้สึกว่าปลาก็จะลงมาที่สระนี้กัน นะครับ นี่ก็ รอบ คันนานะครับรอบ ตัวนี้เราก็จะมีปลูกหญ้าแล้วก็ตะไคร้นะครับรอบๆสระ แล้วก็มี ปลูกมะพร้าวนะครับรอบๆเหมือนกันนะฮะ นี่ก็เพิ่งปลูกไป นะครับ ฝรั่งที่ปลูกไว้เริ่มมีหน่วยแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นแนว ต้นสนนะครับที่ ได้ทำการปลูกไว้นะครับ ประมาณตัวนี้เราปลูกก่อนทำโคกหนองนานะครับก็ใช้เวลาปลูก ตั้งแต่ปลูกเนี่ยก็3 ปี นะครับ รู้สึกสูงมากแล้วนะครับ อันนี้ก็จะปลูกพยุงนะครับ พยุง บางทีก็จะปลูกอะไรก็ปลูกเหมือนกันนะฮะไม่ได้วางแผนแบบว่าต้อง ปลูกยังไงนะ มีพันธุ์ไหนมาพันธุ์ไม้ไหนคุณพ่อคุณแม่ไปเจอนะครับก็จะเอามาปลูก เนี่ยนะฮะ อันนี้ เราใช้พื้นที่ในการทำโคกหนองนาเนี่ยอยู่ที่3 ไร่นะครับ ริมขอบเราก็ ปลูกต้นมะพร้าวนะครับแล้วก็ในส่วนด้านฝั่งนี้นะครับเราก็จะมีตัว ระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับไว้รด นะครับเพราะว่าบางต้นเนี่ย เพิ่งปลูกไปนะครับเราก็ คงเดินรดไม่ทั่วก็เลยต้องใช้สปริงเกอร์มาช่วยในบางจุดนะครับ นะครับ ตัวนี้อันนี้ก็ยางนานะครับ ก็เริ่มโตละ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าโคกหนองนาของเรานะครับจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ย นะครับเป็นจุดที่เขาเรียกว่า สูงที่สุดแล้วนะครับในบรรดานารอบด้านเราเนี่ยจะเห็นว่า นะครับ ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะมีการ นะครับ ขุดลอกนากันนะครับ ก็ รู้สึกว่าถ้าวัดจากนาด้านข้างเนี่ยน่าจะ2 เมตรได้นะครับ นี่ว่าแนวนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นปลูกมะพร้าวเลยนะ มะพร้าว ริมสระนะครับ เนี่ยครับจะเห็นว่าพอหน้าแล้งเมษาเนี่ยครับ สระที่เราขุดไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นสระเป็นคลองไส้ไก่เป็นอะไรนะครับ อันนี้สระคลองไส้ไก่เรานะครับเราขุดลึกลงไป ต้องบอกว่าลึกลงไป3 เมตรนะครับแต่ตอนนี้ก็คือสภาพ ก็คือน้ำหมดแล้วนะครับเหลือนิดเดียวจริงๆนะครับ ปีที่แล้วยังมีน้ำอยู่ในคลองไส้ไก่นะครับแต่ปีนี้เนี่ย แล้งหนักครับ คลองไส้ไก่ก็เอาน้ำไม่อยู่เหมือนกันเหลืออยู่นิดเดียวนะครับตรงนี้ นะครับแต่ก็ยังดีว่ามีตัวสระด้านหลังที่ยังพอมีน้ำไว้ในการ ลดอยู่นะครับ ก็ลุ้นกันไปครับว่า ฝนจะตกอีกทีเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราเคยเจาะบาดาลนะครับแต่ว่า เจาะแล้วน้ำไม่ออกนะครับก็เลยทำให้ บาดาลก็ไม่สามารถเจาะเพื่อเติมน้ำลงสระได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสระเก่านะครับสระเก่าก็เหลือน้ำอยู่นิดเดียวฝั่งนี้จะไม่ลึกมากนะครับถ้าเทียบกับสระด้านหลังนะครับ เมษานะครับ ก็ นะครับก็ต้องบอกว่า โคกหนองนาเนี่ย นะครับบางพื้นที่ที่เห็นว่าเมษาทำไมยังมีน้ำนะครับมันก็อาจจะเป็นแล้วแต่พื้นที่ไปนะครับอย่างที่ของผมเนี่ย ก็จะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีแม่น้ำอะไรตัดผ่าน นะครับ หน้าแล้งเนี่ยก็จะไม่มีน้ำแล้วแต่ละสระ รอบด้านก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ คุณแม่ก็ปลูก ดอกไม้แซมๆนะครับ ช่วงวันหยุด นะครับคุณแม่ก็จะมารดน้ำมาปลูกนู่นนี่นั่น อันนี้ คุณแม่ก็ปลูกปอเทืองนะครับ นี่ นะครับ ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้าที่จะมาทำโคกหนองนาเนี่ยเรา พื้นที่ตรงนี้นะครับที่ เราถ่ายอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ในการปลูกเขาเรียกว่า ปลูกมัน นะครับเคยปลูกข้าวทำนาแล้วแหละแต่มันไม่ได้ผลผลิตนะเท่าที่ ตั้งไว้นะครับ เราก็เลย มันเป็นพื้นที่สูงถ้าดูจากรอบด้านนะฮะ น้ำก็ไม่เก็บนะครับ ก็เลย เปลี่ยนมาปลูกมัน ครับแต่พอปลูกมันเราก็เลยอยากใช้พื้นที่ให้มันคุ้มกว่านั้นนะครับเราอยากมีจุด มีต้นไม้ ได้ปลูกไว้มีต้น มีผักมี ต้นมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราอยากปลูกเอาไว้เพื่อแบบอนาคตเนี่ย คือต้นไม้พวกนี้มันต้องใช้เวลา นะฮะปลูกเอาไว้อนาคต ไว้ต้องบอกว่าไว้เป็นจุดพักผ่อนนะครับ สบายกายสบายใจ เวลาเหนื่อยล้าจากการทำงานมาเราก็มีพื้นที่เหมือนเป็น safe zone ให้เรานะครับ แล้วก็ ถามว่ารายได้มายังไงนะครับ รายได้นะครับ มันก็จะมาจาก อย่างของผมนะครับ ก็จะเป็นเลี้ยงปลานะครับ ในช่วงหน้าน้ำเนี่ยหน้าฝนเนี่ยเราก็เอาปลาหมอมาลงฮะ แล้วก็เลี้ยงปลาขาย นะครับ ก่อนหน้านี้จุดตรงนี้ก็เลี้ยงไก่ครับ แต่ว่ามี เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้หยุดไปก่อน อันนี้ก็คือเป็น เล้าไก่ ที่ทำไว้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ เป็นที่นั่งพักผ่อนไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพยุงนะครับ ที่เราได้ปลูกไว้ ต้นนี้เนี่ยรู้สึกจะปลูกก่อนที่จะทำโคกหนองนา ก็คือเรา นะครับ เรามีการปลูกก่อนที่จะทำโคกหนองนานะครับ แต่ว่าพอมีโครงการเข้ามาเนี่ย เราก็เลยต่อเนื่องเลย นะครับ อันนี้ริม นาของเรานะครับ เราก็ มีต้นยางนานี่คุณแม่ปลูกไว้น่าจะ2 ปี 2 ปีกว่าๆนะครับ คือเราไม่ได้รดน้ำทุกต้นนะครับ ก็เลยทำให้บางต้นเนี่ย อาจจะไม่ค่อยโตช้าพูดง่ายๆนะ อันนี้ก็จะเป็นริม คันนาของเรา นะครับ อันนี้ก็จะมีปลูกหญ้าริมนะครับ พอหน้าแล้งหญ้าก็เริ่มไม่เขียวแล้วครับ แล้วก็หญ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยก็มีคนมาขอซื้อนะครับ ก็ เที่ยวละ500นะครับ45 วันมาตัดที ก็มีรายได้เสริมเข้ามาครับ ก็ต้องบอกว่าตัวโคกหนองนาของเราไม่ได้เป็น ตัวหลัก อาชีพหลักนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นแนวต้นสนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ที่บอกว่าพื้นที่รอบด้านเนี่ย ทำไมของเราถึงสูงขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น ด้านหลังนะครับ ก็คือจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ย ถ้าลงไปเนี่ย สูงมาก นะฮะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู นะครับ ต้องบอกว่า สูงแบบนี้เลย นะครับ ก็มีด้านข้างก็มีถนนตัดผ่านได้นะครับ นะฮะ สูงมากนะครับ ก็ไม่ต้องถมดินครับ มันสูงขึ้นเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว นะฮะ นะครับ ก็ ถ้าเทียบกับแต่ก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่า เรา เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่ได้ทำตัวโคกหนองนาเนี่ยเพราะว่า ก่อนหน้านี้เวลากลับมาบ้านหรือเวลาที่เลิกจากงานเนี่ยเราไม่มี safe zone ไม่มีกิจกรรมอะไรทำนะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่มาปลูกต้นไม้นะครับมาเพิ่มออกซิเจน ให้กับโลกเรา ทางหนึ่งได้นะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวนะครับ จะเห็นว่าถ้าเรามองไป รอบๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นทุ่งนาหมดเลย ของเราก็เป็นพื้นที่เขียว เสียดายไม่มีโดรนนะฮะ โดรน บินขึ้นดูมุมสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นไผ่ ที่ เราปลูกเอาไว้ในช่วงทำโคกหนองนา แต่ว่าต้นใหญ่ที่อยู่มุมนู้นนะฮะ ตอนนั้นปลูกไว้ก่อนละนั้นน่า3 ปีละนะครับ แล้วก็เป็นท่อประปาท่อ PVC ที่เราเดินท่อรดน้ำนะครับ ที่น่าห่วงก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่า <laughs> น้ำเนี่ย จะพอลด ก่อนที่จะ หน้าฝนจะเข้าหรือเปล่า นะฮะ ไม่งั้น ต้นไม้ก็ต้องรอฝนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ นี่ก็จะเป็น เถียงนาคุณพ่อนะครับ ที่ไว้มาพักผ่อน พ่อบอกว่าอยู่บ้านมันร้อนครับกลางวัน นะครับ ก็ไว้มานอนพักผ่อน ในช่วงเวลา วันครับ ก็เงียบสงบครับฟังเสียงนก นอนฟังเสียงนกนะฮะ ก็ นี่แหละนะครับ นี่ก็คือโคกหนองนาของเรานะครับ ในช่วงหน้า แล้ง นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราขอ จบการพาชม โคกหนองนา ไร่มาเลนเดอร์ของเราไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยว มาเจอกันใหม่ว่าเราจะพาไปชมอะไรกันต่อนะครับ ขอบคุณครับ